สวัสดีครับ กับผมนายมงคลชัย Peat Thongpiam วิศวกรประจำแผนกมิเตอร์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสว่างแดนดิน ขอนำเสนอนวัตกรรมวิธีการตรวจสอบผู้ใช้ไฟฟ้าที่ละเมิดมิเตอร์ โดยใช้เทคโนโลยี Machine Learning ครับผม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสว่างแดนดิน ตรวจพบมีผู้ใช้ไฟฟ้าละเมิดค่อนข้างบ่อย ทำให้เกิด loss ขึ้นจากการละเมิดค่าไฟฟ้าดังกล่าว ในเขตพื้นที่อำเภอสว่างแดนดินและกฟย.ในสังกัด ระยะเวลาตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบมีผู้ละเมิดการใช้ไฟฟ้าจำนวน สี่ ราย แต่เราคาดว่าน่าจะมีผู้ละเมิดการใช้ไฟมากกว่านี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ จะมีผู้มาแจ้งการละเมิดเนี่ยครับ ค่อนข้างหลายทางนะครับผม โดยหลักๆก็คือจะได้รับเบาะแสมาจากผู้ใช้ไฟที่แจ้งเข้ามานะครับ แล้วก็รับแจ้งจากผู้จดหน่วย รับแจ้งจากผู้รับจ้างตัดค้างชำระค่าไฟฟ้า และดูจากค่าไฟฟ้าที่ผิดปกติในแต่ละเดือนนะครับผม ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับผม ในการออกไปตรวจสอบการละเมิดหนึ่งครั้งเนี่ย จะมีในส่วนของค่าพนักงานประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อครั้งนะครับ ค่ารถค่าน้ำมันประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อครั้ง และที่สำคัญคือเราก็จะเสียลอสไปมากกว่า สองร้อยถึงสี่ร้อย หน่วยต่อรายนะครับ ในกรณีที่เราพบการละเมิดนะครับผม โดยปกติแล้วผู้ละเมิดที่เราเจอจะมีพฤติกรรมหลักๆ คือ หนึ่ง ละเมิดแอบต่อสายคอมมิเตอร์ เนื่องจากต้องการประหยัดค่าไฟ ส่วนใหญ่แล้วจะเจอกลุ่มนี้ในตัวเมืองนะครับ กลุ่มนี้จะตรวจสอบได้ค่อนข้างยาก เพราะค่าไฟฟ้าไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแบบทันทีนะครับ สอง ละเมิดต่อตรงเนื่องจากถูกตัดมิเตอร์ จะตรวจพบโดยผู้จดหน่วยมิเตอร์ หรือผู้ตัดค้างค่ากระแสไฟฟ้าเองนะครับผม เพราะในกลุ่มนี้จะเป็นการตรวจสอบที่สามารถตรวจสอบสังเกตได้ง่ายนะครับ แนวคิดการดำเนินการจัดทำนวัตกรรมโดยใช้ลักษณะ Machine Learning คือการใช้ข้อมูลหน่วยการใช้ไฟฟ้ารายปีของผู้ใช้ไฟฟ้าที่ละเมิดแบบแอบต่อคอมมิเตอร์ เนื่องจากต้องการประหยัดค่าไฟฟ้า มาเปรียบเทียบกับพฤติกรรมรายปีของสถานีจ่ายไฟฟ้า แล้วนำข้อมูลดังกล่าว Classification กับผู้ใช้ไฟฟ้ากลุ่มตัวอย่าง เพื่อแยกกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าที่มีการละเมิดออกจากผู้ใช้ไฟฟ้าปกติ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เปอร์เซ็นต์การเป็นพฤติกรรมละเมิด แล้วทดสอบกลุ่มตัวอย่างและนำพฤติกรรมที่ได้มาทดสอบโมเดลอีกครั้ง เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการหาเปอร์เซ็นต์การเป็นพฤติกรรมละเมิดต่อไป ตัวอย่างการ Classification โดยใช้ Machine Learning เราใช้เทคโนโลยี Machine Learning เรียนรู้พฤติกรรม โดยการตรวจสอบการใช้ไฟฟ้าที่ผิดปกติจากพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าประเภทที่อยู่อาศัย ของสถานีไฟฟ้า สังเกตได้ว่าการ Classification จะจำแนกพฤติกรรมความคลาดเคลื่อนของการใช้ไฟฟ้าที่แตกต่างจากพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าประเภทที่อยู่อาศัยของสถานีจ่ายไฟ และพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าแต่ละรอบเดือนของปี หลังจากนั้นจะสร้างเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนออกมา แล้วระบุพิกัดลงในแผนที่เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบต่อไปครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้เทคโนโลยี Machine Learning เรียนรู้พฤติกรรมการละเมิด จากกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย ผลลัพธ์ที่ได้ผู้ใช้ไฟฟ้าจำนวน ยี่สิบสี่ รายที่มีพฤติกรรมละเมิดจากกลุ่มตัวอย่าง จากการตรวจสอบมิเตอร์ พบว่ามีผู้ใช้ไฟฟ้าละเมิด หนึ่ง ราย คิดเป็นร้อยละความถูกต้อง ร้อยละ สี่จุดหนึ่ง ต่อไป กลุ่ม TransX ได้วางแผนนำกลุ่มตัวอย่างละเมิดมาทดสอบโมเดลเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มความถูกต้องให้มากยิ่งขึ้นครับผม